ฟันไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยแต่ว่าอยากจัดฟันเพื่อให้หน้าเรียวเนี่ยมันทำได้ไหมคะคุณหมอ
เราทุกคนตั้งความหวังว่าการจัดฟันครั้งนี้รูปหน้าต้องเปลี่ยน ถามว่าการจัดฟันทำให้หน้าเรียวจริงไหม มันมีส่วนนะคะ เพราะมันเป็นผลพลอยได้ ถ้าสมมุติเราเป็นคนที่ฟันบนนะคะ ยื่น ทีนี้ถ้าหมอต้องจัดฟันนะคะ โดยการถอนฟันไปบางซี่และจัดฟันปรับฟันเข้ามา แน่นอนริมฝีปากบนนะคะ ก็จะถูกเปลี่ยนตำแหน่ง เพราะฟันจากยื่นเนี่ยตอนนี้ไม่ยื่นแล้ว ในระหว่างที่เราจัดฟัน เราจะกินอาหารตามปกติค่อนข้างลำบาก ดังนั้นกล้ามเนื้อของเราเนี่ยจะต้องทำงานน้อยลงไปโดยปริยาย พอกล้ามเนื้อถูกใช้น้อยลง ประกอบกับการเปลี่ยนตำแหน่งฟัน กล้ามเนื้อรอบปากและโครงหน้าก็อาจจะเปลี่ยนตามไปได้บ้างค่ะ ดังนั้นการจัดฟันอาจจะทำให้รูปหน้าเปลี่ยนได้ในบางกรณีค่ะ
ค่ะคุณหมอแล้วถ้าอยากจะจัดฟันเพื่อปรับโครงหน้าจริงๆอะค่ะต้องทำยังไงเหรอคะ
ถ้าเราอยากจัดฟันเพื่อปรับโครงหน้าจริงๆ เราต้องเริ่มจากการวินิจฉัยระบบก่อนค่ะ ถ้าปัญหาอยู่ที่ฮาร์ดแวร์จริงๆ ล่ะก็ คุณหมอจำเป็นจะต้องจัดฟันร่วมกับผ่าตัดขากรรไกร เลื่อนขากรรไกร หรือปรับแต่งโครงหน้าในบางจุดค่ะ แต่ถ้าหากดูแล้วปัญหาของเราอยู่แค่ที่ฟัน การจัดฟันอย่างเดียวก็จะสามารถแก้ไขนี้ได้แล้วนะคะ